โรงเรียนเทศบาล สี่ ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีกิจกรรมต่างๆมากมาย เพื่อให้เด็กได้สนุกสนานอย่างเต็มที่ พร้อมรับของขวัญของรางวัล จากคณะผู้บริหารสถานศึกษาค่ะ เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โรงเรียนเทศบาล สี่ ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นายภาสกรปิ่นชัชวาล ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล สี่ ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นประธานเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีคณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนทุกสายชั้นเข้าร่วมงาน นายภาสกรปิ่นชัชวาล ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล สี่ ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี กล่าวว่าวันเด็กแห่งชาติเป็นวันสำคัญที่สังคมไทยได้ให้ความสำคัญแก่เด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นอนาคตของชาติ และเพื่อกระตุ้นเตือนให้ทุกฝ่ายหันกลับมาพิจารณา ว่าจะช่วยกันส่งเสริมและพัฒนาเด็กและเยาวชนอย่างไร เพื่อให้เขาเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีศักยภาพของชาติ สามารถสร้างสรรค์จรรโลงสังคมไปสู่เป้าหมายอันพึงปรารถนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้เด็กๆได้รู้ว่าเขาคือบุคคลที่มีค่า มีความสำคัญต่อชาติบ้านเมืองเป็นอย่างยิ่ง ทางโรงเรียนเทศบาล สี่ ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จึงได้จัดให้มีกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน ได้รู้จักการแสดงออกอย่างถูกต้องและเหมาะสม เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินในกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ และเพื่อให้เด็กและเยาวชนทุกคนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการเป็นเด็กดี การจัดงานวันเด็กในครั้งนี้ เราทุกคนคงตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชนว่า เขาเหล่านั้นจะเติบโตขึ้นเป็นกำลังสำคัญของสังคม และจะเป็นผู้รับผิดชอบในการพัฒนาชาติบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้า สืบทอดความเป็นชาติต่อไปในอนาคต เชื่อว่ากิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นในวันนี้จะทำให้เด็กและเยาวชนได้รับความรัก ความอบอุ่น ความสามัคคี ความปรารถนาดีจากผู้ใหญ่ และจะทำให้เด็กรู้สึกตระหนักถึงความสำคัญในบทบาทหน้าที่ของตนเอง ที่มีต่อครอบครัว ชุมชน และสังคมได้ในโอกาสต่อไป โดยจะมีกิจกรรมต่างๆมากมาย เช่นการมอบใบประกาศนียบัตร นักเรียนที่มีความประพฤติดีในแต่ละสายชั้น การมอบประกาศนียบัตรนักเรียนที่ทำคุณประโยชน์และสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน การแสดงของนักเรียน โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานค่ะ
จะเป็นการมอบนะคะเกียรติบัตรให้กับนักเรียนดีเด่นนะคะในด้านแตงเกตและนางสาวจุติพรบุญพวง นางสาวณัฐนันท์อยู่นันนางสาวสุภัตราแจ้งคล้ายนางสาวนรารัตน์เหมือนพงษ์นางสาวนราทิพย์สุขเจริญนางสาวสุภาสินีเพ็ง
ก่อนจากกันในวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมข่าวสวัสดีค่ะ